ชวนแฟนเล่นเกมพายเรือสุดหัวร้อน เราเป็นแฟนกันเราก็ต้องซิงกันดิน้องมึงไม่หยุดพายแล้วไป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 
ไม่ต้องพายได้ปะพายดิ โอ๊ยแล้วฉันจะพายทำไมอะ
พวกเราจะเอาชนะได้ไหม แล้วเรื่องราวจะเป็นยังไง ไปรับชมคลิปกันได้เลยครับ กราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกๆท่านด้วยนะครับผมบ๊อบ BeaverBossss นะครับวันนี้เราก็อยู่กันในเกม Paddle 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 หรือว่าเกมพายเรือที่น่าชวนหัวร้อนนั่นเองนะครับผม เดี๋ยววันนี้ผมจะมาเป็นคนที่ใส่เสื้อสีฟ้านะครับพี่ตี้เป็นเสื้อสีเขียวนะครับ เราต้องช่วยกันพายไปให้ถึงจุดมุ่งหมายนะครับผมเอาล่ะ เราต้องไปใต้สะพานพี่ตี้ไปกันไป
ไป
เราต้องช่วยกันพาย What a beautiful day เฮ้ยเกมมันก็ไม่มีอะไรยาก เกมมันก็ไม่มีอะไรยากน้อง เกมมันไม่ได้มีอะไรยากอ่ะเอ้ย
โอ้โหเธอกระจอกอ่ะ
น้อง เฮ้ยน้องพายเป็น
สามัคคีดิ
เราแบบว่า
สามัคคี
เราเป็นแฟนกันเราก็ต้องซิงกันดิน้องมึงไม่หยุดพายแล้ว
คือเธอไม่ต้องพายแล้ว
คือหนูก็ต้องหยุดพายตอนหัวโค้งอ่ะ
หนูต้องเป็นคนพาย
บึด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 จ้ำบึดอ่ะพายดิ เนี่ยเห็นไหมพี่บอกแล้วว่า
เธอต้องเป็นคนพาย
พี่บอกแล้วว่าพี่ต้องเป็นคนพายโอ้โหน้อง หยุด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 เออไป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 เออไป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  เออไปไปไอ้เหี้ยเอ้ย ไปไปไป ไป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 
มันใกล้ได้ดิวก็ไปแล้ว
มึงก็หยุดพายก่อนสิ มันหยุดได้มึงรู้หรือเปล่าเนี่ยมันหยุดได้ บึดจำบึดบึดจำบึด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 
เดี๋ยวหยุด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  ไปเลยไปเลยไปเลย
ไปไปไปเฮ้ยเนี่ยไปเลยไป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 
หยุดหยุดหยุด
ไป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  เออ ไปแบบช้าๆไปแบบติ๋มๆเหรอไปเร็ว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 หยุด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  พายสิเลี้ยวเออ เฮ้ยอันนี้เอ้ยเดี๋ยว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 หยุดก่อนมึงจะไปทำไมเราดูก่อนดิ ดูก่อนดูก่อน
เฮ้ยตรงนี้เราไปแบบเซียน
พายแบบเซียนไอ้เหี้ยพายแบบเซียนพายแบบเซียนก็แย่แล้วพายหน่อยพายหน่อย ยังไงเนี่ยพายพายพายไอ้เวนพายมึงกูจะเกี่ยวตูดแล้วพาย พาย โอ้ย อันนี้ด่วนอันนี้ด่วนอันนี้คืออะไรอันนี้คืออะไร
เอ้ยเราไม่ต้องดูเราไปเลย
ไปเลยเหรอ พร้อมนะไป
เดี๋ยวไปเลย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 
ไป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 หยุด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 สิเหี้ยมึงได้ถึงแล้วมึงก็หยุดสิอันนี้อะไรอ่ะเปลี่ยน skin ฉันอ่ะจะเป็นราชาโจรสลัดให้ได้เลยบึดจำบึดบึดจำบึดบึดจำบึดหุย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 เลยหุยหุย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 หุยหุยเฮ้ยเดี๋ยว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 ไอ้สัตว์เฮ้ยมึงไม่ดูหนามหน่อยอ่ะไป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 มันแหม อ๋ออันนี้มันอ๋อเข้าใจเลยอันนี้แบบอย่าพายอย่าพาย เออ ไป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 เฮ้ยโอ้โหไม่มีอะไรยากเลยบึดบึดจำบึดบึดจำบึด มึงจะยากตรงมึงนั่นแหละ <laughs> บึดจำบึดบึดจำบึดบึดจำบึดบึดเฮ้ยมึงพายก่อนสิ ยังบึดบึดจำบึดบึดจำบึดบึดจำบึด เฮ้ยเดี๋ยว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  I wonder if you know how they deep in Tokyo you if you see then you see
เราต้องไปกดปุ่ม
สักโย
เราต้องไปกดปุ่มปะ
เราต้องเป็นเรือหางยาวที่ไวที่สุดในน่านน้ำนี้เข้าใจไหมพี่กี้
โอเคโอเค
อ่ะพร้อม3 2 1บึดบึดจำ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 บึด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 เออไปไปไปนี่อะไรวะเนี่ยนี่อะไรวะเนี่ยนี่อะไรวะเนี่ย เฮ้ยไปไปซ้าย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 ขวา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 ซ้าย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 ขวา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 ซ้าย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 เฮ้ยขวาซ้าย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 เฮ้ยเดี๋ยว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 ซ้าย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  เฮ้ยขวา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 
ต้องเบี่ยงมาพี่กี้ต้องเบี่ยงมา
ไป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 อย่าปุ่มแล้วไปเลยนะอย่าปุ่มแล้วไปเลยอย่าปุ่มแล้วไปเลย ก็ go fast go
หนึ่งสองไป
fast เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเฮ้ยเฮ้ยมันต้องรอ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 โอเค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 ซ้าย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  ซ้ายซ้ายไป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 โอเคโอเคใจเย็นเออสวยสวยสวยเต็มขวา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 ใจเย็นใจเย็นใจเย็นเบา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 ไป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  อันนี้ไม่ต้องเร็วมากค่อยๆ
โอเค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 
ทีละขั้นทีละขั้นทีละขั้นไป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  เออไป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  หยุดหยุดหยุดโอเคเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเออไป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  ไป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  ไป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  ไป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 
มุมกล้องมึงอะ มุมกล้องไม่ตกเหวไปแล้วไอ้เวรดูอะไรอยู่วะ เขามองไม่เห็นเลยเขาต้องเอียงตัวเนี่ย ไปไปไป ไปเลยไปเลย ไปเลยไปเลย
ไปเลย แล้วเนี่ย
โอ้ยนี่อะไรเนี่ย
ไปไปไป
ไปกับกระแสไปกับกระแสไปไปไป
ไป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 กระแส
It's spinning and spinning and spinning.
ไปไปไป
โอ้ยบิกกี้มันไหลไหล
ไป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  เราต้องเข้า
บิกกี้ตั้งลำไปด้านนู้น โอ้ยบิกกี้บิกกี้บิกกี้
เร็ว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  เมื่อกี้
โอ้ยบิกกี้ตูดตูดบอกไปตูด
ไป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  ไป เลี้ยงไว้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  มึงไม่ต้องกดรัวขนาดนั้น ไปไปไปกดรัวหน่อยดิโอ้โหมึงไม่มีความพอดีในชีวิตเลย อันนี้ตั้งลำหน่อยตั้งลำหน่อยโอเคโอเคอย่ามาทางนี้เยอะ เออไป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 เอออันนี้อะไรอ่ะ
เฮ้ยเดี๋ยวรอดูก่อนรอดูก่อนมันจะหนาม
อ่ะไปไปไป
แปะปะ
หยุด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  ไปใกล้หน่อย
ไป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 
เฮ้ยเดี๋ยวเฮ้ย
อี
เหี้ยเนี่ย
ไม่ได้แล้วเนี่ยเอ้ยเดี๋ยว
หยุด ไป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 
ไปไปไป
หยุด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 
หยุดก่อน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 
ไปใกล้ๆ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 
เดี๋ยวขอโอเคไปไปไป
เดี๋ยว
เอา
ครูบอกว่าให้ไปใกล้ๆไอ้เหี้ย
โอ้โหเออพอแล้ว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 เธอจะให้เป็ดแม่งหันหน้าเอียงทำไมวะ
ป้าหลีป้าหลีป้าหลี
โอ๊ยแล้วเธอจะพายทำไมอ่ะเขา
ป้าหลีป้าหลีป้าหลี
ทำให้หัวมันตรง
ป้าหลีป้าหลี ป้าหลี
ไปเลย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 
ป้าหลีป้าหลีป้าหลีไปไงใช้สูตรเนี้ย work เออ มันก็ไม่ได้ไปยากโอ้ยโอ้ยน้ำเร็ว น้ำเชี่ยวน้ำเชี่ยวไหลเร็วน้ำช้าไหลเชี่ยว
โอ๊ย
<laughs> น้ำเร็วไหลเชี่ยวน้ำเชี่ยวไหลเร็วเฮ้ย
ไม่ต้องพายได้ปะ
เอ้ยเราก็หันหน้าเผื่อรอไง เฮ้ยพายเลยเหรอ
ก็พายตอนมันจะถึงเนี่ย พายดิ
<laughs>
โอ๊ย
ยังไงหนูบอกเลย เนี่ยหนูไม่พายอ่ะ
หนูแก้ทรงให้พี่เนี่ยพายดิ
เนี่ย
เธอเห็นโขดหินไหมคือเราชนโขดหินได้นะเว้ย
คือพี่พายคนเดียวมันไม่สามารถไปข้างหน้าได้เข้าใจปะ
โอ้ยมันก็ต้องพายด้วยกันเนี่ยแหละแต่มึงก็ทำดีๆส
มันก็พายดีเนี่ยเออเนี่ยเห็นป่ะมึงก็พายสิมึงก็พายสิ
ิ ทำให้มันดีถ้าพายดิ
คือมันเลี้ยงตรงกลางไม่ได้เว้ยหนูมันต้องเลี้ยงไปฝั่งใดฝั่งหนึ่งเนี่ยเห็นป่ะตรงกลางมันจะชนเนี่ยขวา
โอ้
ซ้ายซ้ายเออขวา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 
ย โอ้ย โอ้ ยเธอพายแบบ ปัญญาอ่อนอะ
โอ้โหหนูโดนพี่ได้ไงวะไอ้เหี้ย หนูพายดิซ้ายขวาขวาซ้าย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 ขวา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 เออตรงกลางตรงกลางขวาขวาขวา
พี่แจ๊ดเหรอ พี่แจ๊ดเหรอ
ซ้ายซ้ายซ้าย
พี่แจ๊ดเหรอ
ซ้ายไอ้ซ้าย
พี่แจ๊ดเหรอ
ไอ้เวรเลยไป พายสิเฮียรออะไร กวนตีนปะเนี่ย อะไรอ่ะ เฮ้ยเฮ้ย Flappy Bird Flappy Bird ไป
โหลดตามโหลดตาม
พับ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 มึงจะพายมึงจะพายเอ้ามึงจะพายทำไม พับ มึงจะพายทำเชี่ยไปไป
ปิกกี้เธอเข้าใจป้าว่ากระพือปีกแล้วมันขึ้นสูงด้วยอะ
รู้แต่ว่าพี่พายคนเดียวได้ตอนแรกอะเข้าใจปะ
โอเคพี่พายคนเดียวเลยนะ
เนี่ยมัน เข้าใจปะมันไปได้คือมันเลี้ยงได้คือส่วนสูงมึงไม่ต้องห่วงมึงห่วงแค่ซ้ายกับขวาพอ ขึ้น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  เออ
ขาเข้าเราเหมือนสันนิบาตเลย
ไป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  เจียละหนูพายไปไปไป โอเค เออ
เฮ้ยหนูจะจามหนูจะจาม
เฮ้ยมึงจะมาจามอะไรตอนนี้
หนูจะจาม ไอ้เชี่ย หนูจะจาม ขอร้องละ ขอร้อง
ตอนนี้แหละตอนนี้แหละคือตอนนี้ถูกต้องที่สุดคือไปคือไปคือไป อาจารย์ได้
มันไม่มีแล้ว
ไปไปเบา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 ไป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 เบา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 ไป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 เบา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 ไปไปไปเบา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 ไปโอเคไปเบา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 ไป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  ไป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 เบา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  เบาเบาไอ้เหี้ยเบา ไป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 เบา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 ไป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 โอเค แม่งเอ้ย แม่ย้อย
เธอเคยทำงานเป็นคนโบกรถเก่าวะ
ซ้าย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 ขวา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  บอย ไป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 อุ้ยถึงลาวาแล้ว บอย ไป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 
โอ้
ไป อุ้ยเดี๋ยวแปลกๆเฮ้ยมีลมมีลมมีลม มีลมมีลม
ชิป
มีลม
ชิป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 เมื่อกี้ ตามกระแสตามกระแสเลี้ยงเลี้ยง
เฮ้ยมีของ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 เห็นของปะ
เห็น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 
เดี๋ยวเราต้องไปวนมาก่อนเราต้องไปวนเราต้องไปวน
เราต้องเปลี่ยนวงเราต้องเปลี่ยน
ไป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 
เข้าเข้าเข้า
ไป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 หยุดหยุดหยุดไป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 
โอ้โห
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวใจเย็นใจเย็น หนูอย่าโลกอันเนี้ยไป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 หนูอย่าโลกอันนี้หนูขอร้องหนูอย่าโลกไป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 ที่มึงหยุดไปทำไมเรา พอ ไปเชี่ย มึงจะโลกทำไมวะน้อง
พี่กี้หนูขอโทษหนูมาโลกเลยอ่ะว้าว
เลี้ยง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 
อุ้ยเลี้ยงสวยเลี้ยงสวย
เลี้ยงเย็นมึงเยอะเกินนั่นใจเย็นเย็นชี
พี่กี้หนูใจเย็นเย็นไม่ได้เลยหนูโลกมาก
สงสัยต้องใช้สูตรเดิมแล้วไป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 
คนโบกรถแม่งมาอีกแล้ว
ไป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 เบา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 ไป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 เบาไปเบาเบาไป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 เอานี้ไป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 มึง
ไปได้ ไม่ได้ คือมันจะมีจังหวะที่แบบจุ่มกันเลยอ่ะเพราะงั้นเราก็ไม่ต้องรีบร้อน
ใช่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 ไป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 อันนี้แหละเออสวยสวยสวยไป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 เลี้ยงหน่อยเลี้ยงเลี้ยงเลี้ยงไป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 โอเคไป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  ไปไปไป อันนี้ smooth smooth ออกไป smooth ไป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 เบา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 ไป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 อันนี้ลงมาอันนี้ ไปไปไป ไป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 ชิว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 เดี๋ยวพี่ต้านให้พี่ต้านให้พี่ต้านให้พี่ต้านอยู่พี่ต้านอยู่
ไม่ใช่เหรอวะ
ไม่มีอะไรง่ายกว่านี้อีกแล้วในชีวิตเนี้ย เฮ้ยของ แล้วไงต่อ
เย้
พร้อมนะครับเรือหางยาวไม้ที่หนึ่งเสื้อสีเขียวนามว่านายตี้พร้อมเอ้ยเดี๋ยวไอ้เหี้ย โอเคโอเคเดี๋ยวใจเย็นได้ไหม
จม
พร้อมนะ
3 4
2 3 4เชี่ยอะไรวะเนี่ย1 2 1 3สวยมากจ่อมยังใจเย็นใจเย็นไป เอ้ยไอ้เชี่ยมึงก็ มึงเลิกยิกยิกได้ยัง
เร็วจนตานไม่อยู่
ตี้มึงจะเร็วไปไหนเนี่ยจะช้าหน่อยเฮ้ยปวดหัวเราเมื่อกี้ตั้งใจเล่นดีๆได้ปะ ไป
หนูตั้งใจอยู่ตลอดทุกครั้งอ่ะๆคือฉันน่ะนะ
ตั้งใจเล่นดี
ไม่เคยที่จะโยน
ไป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 เร็วๆกว่านี้เร็วกว่านี้เร็วกว่านี้พอ เออแม่งต้องสั่งไอ้เหี้ย
จ้าแต่ไม่เคยโยน
ไปเร็วเร็วเร็วกว่านี้เร็วกว่านี้เร็วกว่านี้พอพอ พอมึง
ไปเลยไปเลยไปเลย
ไอ้เหี้ยกูบอกให้พอ
จังหวะที่มันไปได้แม่งไม่ไปวะ
มึงเก่งมากเลยใช่ไหมอ่ะมึงเก่งมากเลยมึงนี่มึงดิฟเลยมึงดิฟเลยนี่มึงเก่งมากมึงไปจังหวะที่มันไปได้เนี่ยมึงไปเนี่ยมึงไปดิมึงไปมึงไปมึงไปเลยเนี่ยจังหวะเนี้ยมึงไปได้เนี่ยเนี่ยมันไปได้เนี่ยมันไปได้มึงไปดิมึงไปดิ มึงไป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 ดิเนี่ยไปดิมึงไปดิมันไปได้ เร็วกว่านี้ได้ไหมน้องเนี่ยไปดิมันไปได้เนี่ยเร็วกว่านี้ เออไป เร็วกว่านี้ไปกูคุมเองซ้ายขวาเนี่ยไป มึงออกไปเลยใครไม่ไป กูไปแล้วเจอกันไว้เจอกันใหม่ part หน้าครับผมวันนี้ขออนุญาตพักก่อนแล้วครับไว้เจอกันนะครับผมขอบคุณมากเลยนะครับ
เอ้ยไปแล้วเหรอฉันไม่ไปอีก checkpoint นึงอ่ะ
กดไลค์กดแชร์ กด subscribe ใครไม่ไปกูไปแล้ว
อีก checkpoint นึงมันอีก checkpoint นึง
กูไปแล้ว